ทุกชีวิต ที่เกิดมาบนโลกนี้ ล้วนแสวงหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตนเองทั้งสิ้น แต่ทว่าจะมีสักกี่คนที่ค้นพบและดำเนินชีวิตของตนได้อย่างถูกต้องและดีงาม การมาเกิดขึ้นของยอดมหาปูชนียาจารย์ จึงนับว่าเป็นแสงสว่างนำทางชีวิตของผู้คนมากมาย ให้พบกับหนทางสายนั้น
ทำให้ทุกคนได้เห็นความจริงของชีวิต ได้รู้จักใช้ชีวิต
การไปชวนบวชแต่ละบ้านแต่ละที่นะคะ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยค่ะ เราก็เพียงแค่ว่าไปบอกข่าวดีกับเขา
สมฤดีผาสุขไปที่บ้าน แล้วก็ไปชักชวนคือไม่กี่คำผมก็เต็มใจมา
ในการร่วมบุญมาเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ก็อิ่มเอมใจนะคะ
มาบวชเพื่อบูชาธรรมหลวงปู่ครับ
พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร เป็นบุคคลที่โลกได้จารึกแล้วว่า ท่านคือ ครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ทุกปีจะมีกุลบุตรจากทุกสารทิศ นับพันชีวิต สละเวลาอันมีค่า เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา เพื่อศึกษาวิชาธรรมกาย และบวชบูชาธรรมท่านตลอดมา ภาพแห่งความปลื้มปิติใจของพ่อแม่ ญาติพี่น้องที่ได้เห็นบุตรหลานของตนเอง อยู่ในชุดผ้ากาสาวพัสตร์เป็นธงชัยของพระอรหันต์และเป็นผ้าชุดสุดท้ายของการเดินทางในสังสารวัฏอันยาวไกล ผู้มีบุญเท่านั้นที่ได้มีโอกาสสวมใส่ ก่อนที่จะเข้าสู่พระนิพพาน อันเป็นบรมสุข
ก็ส่วนหนึ่งก็บวชเอาบุญให้ทุกๆคนแหละครับ คนที่อยากได้บุญนะครับ แล้วก็พ่อแม่ก็เป็นปกติอยู่แล้วครับ
อ๋อที่บ้านก็คุณแม่มาขอขมาแล้วก็น้องสาวครับคุณแม่ก็ร้องไห้ไม่หยุดเลยครับตั้งใจครับเพราะว่า <laughs> ตั้งใจนำกล่าวนะครับลึกๆก็ซาบซึ้งครับแต่ร้องไห้ไม่ได้เป็นผู้นำบุญอยู่แล้วครับเป็นคนที่ชวนบวชอยู่แล้วออกไปชวนบวชก็มีผู้ที่เข้ามาบวชพร้อมกับผมรู้สึกปลื้มปิติใจที่เขาได้มาตามคำสัญญาเหมือนเป็นบุญที่ได้สองต่อครับคือ ไปชวนผู้อื่นมาบวชด้วยแล้วก็บวชได้ตัวเองด้วย
รู้สึกดีใจเพราะเห็นพ่อแม่ของเราเนาะได้มามอบพระไตรให้กับเราเนี่ยเหมือนเปลี่ยนการสนับสนุนว่าเขาได้ตั้งใจที่จะให้เราบวชแล้วเราก็ รู้สึกดีใจครับเห็นเขามอบพระไตรให้เราแล้วเนี่ย
ถามว่าตอนที่บวชเองปลื้มขนาดไหนก็ปลื้มแล้ว แต่ปีนี้ยอมรับนะครับว่าได้บวชลูกชาย นะได้มามอบผ้าไตรให้กับลูกชายในวันนี้ ยิ่งปลื้มเข้าไปอีกนะเพราะเป็นความตั้งใจเลยว่าลูกชายคนนี้นะก็มีคนหลายๆคนเขาก็อยากให้บวชตามบ้านทำไมไม่มีตังค์เหรอทำไมบวชไม่ได้เหรอจัดงานให้ลูกไม่ได้เหรอเขาก็บอกนะไม่มีตังค์เหรอ เขาบวชให้ก็ได้นะก็มีหลายคนบอกมันไม่ใช่อย่างนั้นผมบอกว่าบวชที่โครงการนะบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์เนี่ยมันได้ประโยชน์หนึ่งได้พี่เลี้ยงได้ครูบาอาจารย์มาคอยแนะนำมาคอยสอนผมก็อยากให้ลูกเนี่ยได้รับการฝึกอบรมเหมือนที่ผมได้ถูกพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงได้ฝึกอบรมมา
วันนี้หัวใจของเหล่านาคธรรมทายาทได้หล่อหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน ดุจดอกไม้หลากสี ที่ถูกเรียงร้อยด้วยศรัทธา เป็นการบวชเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา บูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร และประกาศพระพุทธศาสนา วิชาธรรมกายไปทั่วโลก
มาครั้งแรกค่ะ ก็เป็นการร่วมบุญกันในในครอบครัวนะคะ แล้วก็เป็นตัวแทนของครอบครัวก็มากับพี่ ถือว่าเป็นความโชคดีที่จังหวะได้พอดีโทรเมื่อวาน แล้วก็เป็นวันนี้เป็นวันที่มีการบวชพระ สนับสนุนให้คนบวชหรือคนที่ยังอาจจะไม่ได้มีโอกาส เพราะบางครั้งการบวชพระเนี่ยอาจจะต้องใช้ทุนทรัพย์ แล้วก็กำลังใจกำลังกายมันต้องสละได้ในเรื่องของเวลาที่จะต้องมาศึกษาธรรมะ การที่เราได้มีส่วนร่วมอะไรที่เราสามารถทำได้แล้วเรามีความสุขที่ได้ทำก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ก็น่าจะเป็นบุญ
การที่มาร่วมบุญในครั้งนี้สิ่งที่รู้สึกว่าโดนใจของตัวเองก็คือว่าพระที่มาบวชในครั้งนี้ส่วนหนึ่งติดแอลกอฮอล์เนื่องจากเดิมงานที่เราทำอยู่เป็นงานเรื่องยาเสพติดเพราะว่าเรารู้แล้วว่าในเรื่องของการบำบัดยาเสพติดเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนั้นกับการที่เขายอมมาแล้วก็มาเพื่อจะเลิกแอลกอฮอล์นี่ก็ถือว่าเป็นเป็นบุญใหญ่ของเขาเองนะเราเองได้มาร่วมก็ถือว่าเออได้ได้แถมบุญเข้าไปส่วนหนึ่งเพราะว่าจริงๆแล้วศาสนานี่ก็จะสอนให้คนเป็นคนดีนะเราก็มองว่าเออตรงนี้แหละนะที่เราจะเห็นสังคมดีขึ้นดีขึ้น ค่ะ
ธงธรรมจักรและธงโครงการบวชรุ่นบูชาธรรม มหาปูชนียาจารย์ กำลังโบกสะบัดอย่างสง่างาม บนผืนแผ่นดินของเมืองจันทบุรี ดินแดนแห่งประวัติศาสตร์ ที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ใช้เป็นจุดเริ่มต้นในการกอบกู้ชาติและพระพุทธศาสนา ให้อยู่คู่กันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
สิ่งที่เราทำเนี่ยทำเพื่อให้โลกเนี่ยสว่างไสวทุกคนเข้ามาแล้วดีทุกคนเลยพอเห็นแล้วก็ปลื้มนึกถึงว่าโอ้เขามีบุญมากเนาะแล้วเราก็ทำให้เขาได้มีความสุขเราก็มีความสุขด้วยน้ำตามันไหลเพราะความสุข
หลายรูปที่เราชวนบวชนะคะก่อนที่เขาจะเข้าวัดเนี่ยเขาก็ไม่เข้าใจแล้วก็ไม่รู้อะไรเลยแต่พอเราชวนเข้ามาบวชได้เนี่ยแล้วเขายังไม่เต็มร้อยเนี่ยแล้วพอเขาได้ฝึกฝนอบรมตนเองโดยพระอาจารย์เป็นผู้ดูแลเนี่ยพอเขาเริ่มเข้าใจเขาก็อยากอยู่จนจบโครงการค่ะทำให้เรารู้สึกว่าเราได้สร้างคนดีอนาคตต่อไปเราได้สร้างพระดี
แม้ในยุคปัจจุบันที่วิถีชีวิตของคนบนโลกมีการเปลี่ยนแปลงการดำเนินชีวิตไปตามกระแสโลกาภิวัตน์อย่างมากมาย จนหลายชีวิตเดินหลงทาง จนไม่อาจพบกับความสุขที่แท้จริงได้ แต่โครงการบวชบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ สามพัน รูปทั่วไทยนี้ กลับเป็นเสมือนสายน้ำอันชุ่มเย็น เป็นนาวาธรรม นำพาสรรพสัตว์บนโลกนี้เข้าสู่ยุคของสันติสุขและสันติภาพอย่างแท้จริง